นอยู่มัธยมประถมหรือเดี๋ยวนะปีการศึกษาอุดมศึกษา เราก็ทำงานขับรถส่งของได้เดือนละ 6,000 บาท นะครับพอ อยู่วันละ20 บาทแล้วนอกนั้นก็ให้น้องไปเรียนหนังสือแล้วก็ให้แม่อยู่แค่นั้นนะครับเช้าเย็นเช้าเย็น ไม่ได้กินอะไรมาก มันก็ไม่ถึงขนาดกินน้ำก๊อกหรอกแต่ก็หลายก็เกือบอ่ะเพราะก็ไม่ได้อะไรก็ชีวิตมันก็ไปอย่างนั้นไงครับ เสร็จมันก็มีรายการเรียลิตี้อะไรนะครับ มารับสมัครบอกว่าคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอ้าวนี่มันก็ไล่เลย ก็สมัครเพราะว่าเรามองว่าคุณสมบัติเรามันธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดามันมีความแปลกอยู่ ก็สมัครสมัครเสร็จก็ติดติดเสร็จก็เข้ารอบพอเข้ารอบเสร็จก็ไม่ชนะเลิศสูงสุดเงิน1 ล้านบ้าน1หลังรถ1คัน มันก็ไม่ได้พอไม่ได้เสร็จแล้วกลับมา พอมองออกไหมครับว่าเราต้องการไปประสบความสำเร็จ เราไม่ได้ฉลาดเราโง่มากเราจะอาศัยว่าเราถนัดอะไรก็คือผมกล้าแสดงออก ก็ไม่ชนะเลิศที่1ก็ออก มาเสร็จวันที่ผมเดินออกมาผมขึ้นไปที่ ชั้น2ที่แม่ทำแกงอ่ะผมก็เสียใจอ่ะ ผมเสียใจมากเพราะว่า ผมออกไปมันก็ไม่สำเร็จ มันยังไม่สำเร็จ พอไม่สำเร็จ มันก็ต้องไปต่อ ผมก็ออกมาจากบ้านแล้วงานที่ผมทำมันเป็นงานละครมันไปหลายที่ แล้วก็จะไปกลับมันเลิกก็ดึกบางทีเลิกสว่างหรือเลิกเช้าหรือว่าเที่ยงคืนอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลับ เพราะกลับมาไปกลับมันมีค่าใช้จ่ายเราก็อาศัยอยู่ในกรุงเทพ จังหวะที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละก็มีเรื่องของอุบัติเหตุทางความรู้สึกนี่ไงครับนั่นแหละ ก็เลยได้อยู่ที่กรุงเทพ ก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย น่าจะ20กว่าปีถ้าเป็นอย่างคำว่าไม่ได้กลับหมายถึงว่าไปนะฮะแต่ว่าไม่ได้เข้าบ้านเลย อยู่แค่นี้ เพราะว่า อยู่ที่ไหนก็อยู่เป็นที่ผมเป็นคนที่ไม่ไปเคลื่อนที่บ่อยนะครับ นี่คือคำตอบของคำถามที่2ที่ผมเล่าก็คือทำไมผมไม่ได้อยู่ที่บ้าน พอเสร็จ ผมก็ทำงาน2อย่างก็คือออนไลน์ด้วยแล้วก็บนดินด้วยก็ได้พอสมควรนะค่าตอบแทนสูง แต่ว่าสูงนี้เราก็ไม่เราเป็นคนที่ไม่มีความคิดนะครับเพื่อนๆผมเป็นคนที่ไม่มีความคิดนะณวันนี้ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะ ไม่ได้คิดอะไรมากอ้าว แล้วยังไงต่อทำไมไม่คิดเพราะผมอะ ไม่รู้ว่าความคิดมันคืออะไรครับ แต่หลายคนบอกว่าผมคิดไม่หยุดใช่ผมอะ เหยียบคันเร่งใน100ตลอด150แช่ ผมเป็นอย่างนั้นจนบางทีคนรอบข้างอาจจะมองแล้วดูก้าวร้าวโหดร้ายรุนแรงผมอยากประสบความสำเร็จ นั่นก็คือส่วนหนึ่งเสร็จปุ๊บ ผมก็รู้ตัวดีว่างานที่เราทำอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ผมทำงานละครอะ หัวมันไปไม่ได้เด็กรุ่นใหม่มาเนี่ยโหเก่งมาก แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย สมัยเรามันเป็นถ่านหินสมัยใหม่มันเป็นแบตเตอรี่ไปแล้วมันเป็นลิเธียมไปแล้วเราไม่ไหวหรอก เจ้านายก็จะด่าเราว่าทำไมเราไม่พัฒนาต่อเราบอกมันไปไม่ได้จริงๆพี่เรารู้ครับ แล้วช่วงนั้นน่ะผมก็ทำงานออนไลน์ไปด้วยก็ได้ค่าตอบแทนที่ดีแต่ว่ามันก็นะ มันไม่ใช่เราที่สุดอะเสร็จไอเราที่สุดมันผุดขึ้นมาพอมันผุดขึ้นมาเสร็จเราก็มองว่า มันก็จะ collab กันพอดีกับของเก่าของใหม่ไอของใหม่มันไม่มีรายได้ แล้วเราก็เลือกเอง คือเรามองว่า ถ้าเราตั้งใจสักอย่างหนึ่งเอาให้เต็มที่เลยเพราะเราถนัดแล้วนี่ มันต้องได้สิประสบความสำเร็จได้ แต่มันไม่มีรายได้นะ เพราะอะไรก็เอาตัวเราทั้งตัวลงไปวินขายวิญญาณนะผมเป็นคนไม่ขาดลามาสาย ทำงานอยู่ในที่ทำงานเลยผมไม่กลับและก็อยู่ในเวลา25ชั่วโมงพร้อมที่จะถูกเรียกให้ทำงาน และผมทำได้มากกว่า คนหนึ่งคนสองคนสามคนขึ้นไปคิดก็คิดได้มากกว่า ในแบบถนัดนะ แต่มันไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ผมมาอยู่ข้างนอกนานขึ้นไปอีก จนล่าสุดอะผมกลับไปที่บ้านแล้วผมไปเดินโอ้โหฝ้าแตกน้ำรั่วเพดานรั่วตู้เย็นนะครับยางขอบอะ ก็พัง เครื่องซักผ้าก็พัง ชักโครกก็เน่า คือพอไปดูแล้วอะอย่าคิดนะผมมาเรียกอะไรมาเรียกร้องอย่าคิดเด็ดขาดเพราะผมเห็นว่ามีแต่คน สนใจนะเรื่องของจุมตรีแล้วถามผมผมก็อยากจะตอบแต่ไม่ใช่ผมมาเรียกอะไรล่ำร้องเรียกร้องไม่เอานะครับไม่ใช่ ก็การที่ผมออกมาเนี่ยก็คือผมต้องการสร้างอาชีพมีรายได้เพื่อที่กะ ออกมา20กว่าปีเนี่ยเพื่อที่จะกลับไป เลี้ยงแม่เนี่ยแหละ พอเสร็จกลับไปโอ้โหผมรู้สึกเฮ้ยบ้านมันไม่มีผู้ชายนี่หว่ามันเลยเป็นแบบเนี้ย มันเลยกลายเป็นว่าชีวิตที่เขาทำอยู่อะครับตี 5ตื่นแล้วไปทำแกงน้องก็ต้องไปเป็นครูตกเย็น4 ทุ่มน้องกลับมาแม่กลับมาบ่าย 2บ่าย 3แล้วก็ต้องนอน ก็ดูแลตัวเองไปแต่ว่าจะไปดูแลในบ้านมันคงไม่ได้บ้านก็หนูบานเลย ผมก็ได้ มองแล้วโหเราชีวิตเราทำอะไรอยู่วะประมาณเนี้ย จำได้ไหมผมบอกว่านั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่ผมบอกว่า เพราะผมไม่ประสบอุบัติเหตุทางความรู้สึกอ่ะผมก็จะไม่ได้คิดว่ารักแท้คืออะไรนะ ผมมารู้อีกทีตอนที่ผม1979แล้วครับ มันแก่แล้วผมสมเพชตัวเองที่เราเห็นตัวเองว่าทำไมเรายัง ไขว่คว้าถึงสิ่งที่มัน ไร้สาระมาก นั่นแหละ จุดเปลี่ยนนั้นเลยทำให้ผมกับความรู้สึกที่มีต่อแม่โอ้โหมันคนละเรื่องเลยโคตรรู้สึกดีตรงไหนรู้ไหมที่เขาไม่อยู่กับหรือเกิดอุบัติเหตุอะแล้วอะไรรู้ป่ะฮะเราไม่ต้องไปเคาะฝาโลงและให้แม่ทำอะไรหรือพาแม่ไปทำอะไรตอนที่แม่ไม่อยู่ อันนี้ ผมรู้สึกดีมาก ผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมมีอยู่โอ้โหผมได้กำไรมาก ผมสามารถพาแม่ไปไหนก็ได้ ถ้าเราต้องการ แต่มันไม่ได้ทำให้เราไปไหนก็ได้ เพราะอะไร เพราะตัวกลางไงครับ ตัวกลางในการใช้จ่าย จังหวะนั้นนะผมเองก็ ไม่เคยเก็บเงิน มีรายได้แต่ไม่เคยเก็บก็ แล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ใช้อะไรด้วยนะ แต่มีกองไว้ก็คือเพื่อนน้องกับแม่เวลามีอุบัติเหตุหรือฉุกเฉิน ซึ่งก็ใช้ไปตามวาระสภาพแต่ว่าไม่ได้เคย เอา ตัวกลางไปแปลสภาพเพื่อเพิ่มทุน หรือไปทำกำไรเพิ่มก็ไม่มี แล้วหัวเราก็ไม่เคยที่จะคิดไปทำต่อยอดอนาคตว่าอายุมากเราทำการค้าหรือทำอะไร ผมไม่ได้คิดเลยจริงๆ จนวันหนึ่งอ่ะ ผมมาได้ความนึกคิดของตัวเองที่มีต่อแม่คือรักแท้เนาะอยู่ที่แม่ และไม่นานนักไม่ถึง3 วันผมก็มาคิดได้เฮ้ยเงินมันสำคัญว่ะนี่ ผมจึง ทุ่มเทให้กับงานหนัก ที่ไม่มีรายได้นั่นแหละนะ ให้มัน speed หนักเข้าไปอีก จน ทำให้คนรอบข้างก็ลำบากแหละเพราะว่าอะไร speed มันไม่เท่ากัน เราจะไปอย่างเดียวเลย มันก็เลยแตกแตกเสร็จปุ๊บผมก็แขวนตัวเองที่เชียงใหม่นั่นเองครับ get ยัง นั่นแหละครับ ก็ไปทบทวนผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับก็ดีแล้วเหมือนกันได้ทบทวนตัวเองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ไม่เคยปิดโอกาสผมอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละคือผมโชคดีที่ผมมีผู้ใหญ่ ก็ไปพักอยู่ที่เชียงใหม่ก็ไปเจอกับ slow life แล้วทีนี้โอ้โหพ่อเอ้ย เราไปเชียงใหม่เป็นว่าเล่นน่ะเราโอ้ย ตัวทั่วจังหวัดเราไปเป็นว่าเล่นผมเป็นคนที่ขับรถ ถนัด ผมขับรถถนัดครับ สมัยก่อนส่งของนะมันส่งวันละ15ที่ยังไม่ถึงบ่าย 3แล้วเสร็จแล้วอะไปแอบนอนในวัดไปนอนเสร็จแล้วอะไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ รถที่ใช้ก็อีซูซุสีขาว นะครับ อยู่ใน สมัยก่อนผมส่งผ้าม่านพลาสติกห้องเย็นนั่นแหละที่ผมชอบที่สุดก็คือขับรถนั่นแหละนะครับ แต่ไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วไม่มีอันตรายนะครับผมขับเร็วจริงแต่ขับแบบสลาลม ถ้าใครขับสลาลมก็จะรู้นะครับนั่นแหละ แต่ไม่เคยไปปาดไม่เคยไปหาเรื่องใคร เสร็จ ก็มาที่ปัจจุบันก็คือ เร่ง speed ตัวเองแต่ speed ของคนที่ทำด้วยไม่เท่ากับเราและหรือเราไม่มีวิธีการสื่อสารให้มันเร็วไปกว่านี้หรือว่าให้เข้าใจได้ง่ายที่สุด มันก็เลยไปด้วยกันไม่ได้พอไปด้วยกันก็แตกผมก็แขวนแขวนเสร็จผมก็กลับมาเสร็จนี่แหละครับผมว่าเฮ้ยมันต้องมีรายได้ว่ะ เห็นไหม เนี่ยได้คำตอบแล้วยังครับว่าทำไมผมไม่ได้อยู่ที่บ้าน ไปมาหาสู่กันถ้าใน3 ครั้ง3 ปีถ้าเขาไม่สบายเขาจะอยู่กับผม แต่ถ้าเขาสบายดีเขาจะอยู่กับน้องสาวนึกออกนะครับเนี่ยจบตรงนี้ครับ คำถามถัดไปได้เลยครับ